SmosLock Shop เพจฟาร์มเงินและเลเวลทุกเกมใน Roblox ง่ายและไว เว็บ Smos ของคน smart สวัสดีครับผมชาและตอนนี้เราอยู่ในเกม Wisteria Release หรือเกมที่ชื่อว่า <sighs> หายใจ นะครับ เกมนี้มาจาก ซีรีส์การ์ตูนนะครับที่ชื่อว่า ชื่อว่าอะไรวะ เกมนี้มาจากอนิเมะที่ชื่อว่าดาบพิฆาตอสูรนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะมาทำ quest แรกกันเลยครับ มันจะบอกว่า นายต้องการที่จะรับ quest ได้ไหมแล้วบอกว่าให้เราไปหาดอกไม้รู้สึกว่า let's go เกมนี้มันจะต้องหายใจด้วยเห็นไหมไอหลอดตรงกลางเนี่ยมันคือหลอดหายใจนะครับ ไอ ตรงกลางครับไอที่มัน <sighs> นะเพื่อความสมจริงนะครับ คลิปนี้ผมจะไม่ลบเสียงหายใจนะครับ เพื่อที่จะหายใจไปพร้อมๆกับท่านผู้ชมนะ ผมว่า ตัวละครในเกมนี้มันเป็นโรคโรคโรคหอบหืดเห็นไหม ทำไมมันหายใจรัวจังวะไอ้สัส <laughs> อะ เฮ้ยอะไรอะ What the fuck นายหายใจยังไง ไปตามทางก่อนดีกว่านะ โคตรไกลเลยโอ้โหที่ไหนวันเนี้ยว้าว ชิมีบ้านคนด้วยสัตว์กูไปปล้นดีกว่าเหี้ย <laughs> คนดำชอบปล้นเฮ้ยลืมไปเหี้ยกูไม่ได้เป็นคนดำเหรอ <laughs> ชิบหายกูปล้นไม่ได้เลยเฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะมึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมันเปิดดาบอ้า อ้าไอ้โยไม่นี่ก็ เฮ้ยเฮ้ยมัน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 จะฆ่าเราทุกคนมันจะฆ่าเรา อ้าวมันไม่ได้ฆ่ากูอะเฮ้ยมันมีปราณด้วยว่ะมันมีปราณเขาเรียกว่าปราณวาลีปะ ที่พระเอกชายรู้สึกรู้สึกว่า โหนี่เมืองเมืองอะไรวะเออลืมบอกนะครับเกมนี้มันเป็นเกมอัลฟานะครับ ศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง นะก็คือแบบเพิ่งเปิดใหม่ๆอ่ะเออเหมือนเกม Minecraft ที่มีแต่บล็อก <laughs> ที่มีแต่บล็อกหญ้าไอ้เหี้ย โอ้แล้วถามจริง จะใช้กูเดินไปเชียงใหม่อ่ะ <laughs> สัตว์เลย ถึงสักทีนี้ปุ่มปุ่มปุ่มจิกกระปูจิกกระเปิดเปิดปุ่มกระสือกระสือหรือโคมไฟวะเฮ้ยนี่มันต้นไม้ต้นไม้พันปี ต้นไม้ในอมตารนะครับไม่ใช่ <laughs> ใช่ไหม กูไม่ใช่แล้วเออน่าน่าจะเป็นต้นไม้ในเรื่องดาบพิฆาตอสูรเขาให้มาทำไมอ่ะอ๋อทุกคนจะมาเอาดาบกันที่นี่ว้าวใช่ป่ะหรือกูคิดไปเองวะ โอ้ขอบคุณมากเลยนะที่เอาดอกไม้มาให้ฉัน นี่มึงเป็นฝาแฝดของไอ้คนนั้นนะต้องไงต่อไอ้สัสให้กูทำไงต่อนะฮะถามจริงกูหมดประโยชน์แล้วใช่ไหมแล้วกูเดินมาตั้งไกลเนี่ยฮะ สำรวจหน่อยแล้วกันเป็นนินจานะมีของอะไรให้ขโมยอุ้ยเฮ้ยมีของให้ขโมยจริงด้วย เอ่อ เอาเลย ไงต่อเราจะเอาของยังไงไง ไง ได้แล้วหายใจ จริงๆมันไม่ใช่การหายใจครับข้างในมันมีกาวอยู่
อืม ที่แตก
ลึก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  อุ้ย ก็มีค่าสแตทด้วย ช่วยอะไรอ่ะถามจริงไอ้ไอ้กาวยูหูนี่มี มีไว้ทำเหี้ยมีมีไว้ดมมึงแค่นี้เหรอฮะ เอาไปสำรวจข้างบนดีกว่าครับเผื่อจะแบบโดนหลอกแบบ ข้างบนมี quest ไอ้ควายโอ้โหนี่บันไดมึงอะเนี่ย เฮ้ยหรือมีไว้เพื่อให้อสูรขึ้นออกมากูมีกูมีกาวแล้วก็มีหมัด ออกมาไอ้อสูรชั่วเฮียเสียเวลาชิบหาย สำรวจดีกว่า ไม่มีอะไรอันนี้เป็นที่นอนนี่บ่อน้ำโดดลงไปไม่ได้ด้วย ไม่มี quest เลยว่ะ ท่านผู้ชม อ๋อ แต่ประเด็นเราจะหาไอ้ village อันนั้นได้ไงไปตามทางแล้วกันเพื่อจะมีอะไรให้ขโมยเนี่ยอ้าวว่าไงไอ้โล้นกูว่าโล้นเหมือนกันนี่ว่ะ เสียดายมากเลยครับผมผมอยากสุ่มได้แบบ ตัวดำๆ <laughs> เฮ้ยมึงไปไหนอะเฮ้ยไปกลับมาก่อนดิ กูมีหมัดมีมวย มีหมัดมีมวยนะเว้ยวิ่งกระโดดเท่ากับเร็วนะ ไม่ได้ช่วยเลยคืออะไรอะ เราลองตามมันไปนะครับเราสะกดรอยทำไมไปตามทางมันมันไปไหนอะทำไมไม่ไปป่าหิมพานต์ เฮ้ยมันกำลังไปไหนอะเฮ้ย เฮ้ยเขาใช้ถนนกันนี่ควาย โดนหลอก เฮ้ยนี่ไงเรามาเจอ quest ใหม่แล้วอุ้ย อ๋อมันมาสำรวจ จะไปนอนหรือไง นี่ไงกดรับ quest ยังไงวะ ลุงโง่นี่มันบอกต้องไปที่แม่น้ำนะ มีอะไรหลุมศพใครวะเฮ้ยทำไมบ้านหรูจังเลยแต่มีแค่เตียงนอนแล้วเมื่อไหร่กูจะได้ด่าแบบกูอยากฟันคอลุงแล้ว อ๋อเราต้องไปตักน้ำที่แม่น้ำมาให้ลุงลุง ลุงหิวน้ำไปได้ลุง เดี๋ยวผมจัดการให้ ไง ได้เลยลุงน้ำใช่ไหมเอาน้ำหน่อยใช่ไหมเฮ้ยตรงนี้มีหมู่บ้านปะวะใช่ไหม ไม่ใช่ เนี่ยกูตาบอดตาบอดสี นี่อุ้ย อุ้ย ขึ้นไม่ได้ <laughs> โง่ เกือบเกือบละนึกว่าจะขึ้นไม่ได้จริงๆเนี่ยขึ้นไม่ได้จริงๆไม่ฮาเลยจ้ะ โอ้โห ทุกคนโอ้โห น้ำต้านแรงโน้มถ่วงไอแซคนิวตันต่อยหน้ามึงอ่ะเออไม่ใช่แค่เซอร์ไอแซคนิวตันที่จะต่อยหน้ามึงครับกูก็ด้วย
ก็มาดิครับเหมือนหล่ออีเวน
ต้องเอาน้ำไปราดหัวไอ้ลุงตะแกนั่นกันเถอะเดี๋ยวกูกลับมารอแป๊บโหมันโล่งจริงมันเหงามากเลยเนี่ยแบบเนี้ยคือมันกว้างอ่ะแต่แบบกว้างกว้าง <laughs> กว้างแบบไม่มีเหตุผลเอาแบบเขาจะแบบสมจริงไงเออมาเลยลุง ขอบคุณนะ ได้เลยลุงไม่มีปัญหาแค่นี้อะไรอ๋อนี่ไงได้เวลาฝึกมวยแล้วอืมโอ้โจโจโจ อันนี้ไม่ใช่มวยฮะอันนี้หยงชุน โจโจโจ โจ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 ตุบตับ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  ต่อยเร็วเหมือนยงชุนตุบตับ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 ไปเราไปหาไอ้ปานวาลีโง่ๆนั่นก่อนเราจะไป train กับปานวาลีนะครับเราจะกลายเป็น ไอ้น้ำชื่อว่าเหี้ยอะไรไอ้น้ำกริ้ง กริ้งวันดี ได้ alright go ทีได้เลยเดี๋ยวฉันจะฝึกอ้าว train อะไรอ่ะไหนอ่ะอุ้ยนี่คือการฝึกปานวาลีเฮ้ยมันฝึกกันอยู่เฮ้ยฝึกไงอ่ะนี่ สวัสดีนี่คือสถานที่สำหรับการฝึกนะจ๊ะแล้ววันนี้ เอ่อโอเคกูอ่านไม่ทันไอสัตว์ใจเย็นๆดิ โอเคกูจะไปทำละบ๊ายบายไอไอติม ไปแล้วเราต้องมากินเครปนะมาทำสีเขียวกันโอ้โหไม่เดินได้ไหมอ่ะ ทั้งหมดนี้มันจะมีกับดักอยู่จะมีคนคอยลอบสังหารเราตลอดเวลา เราต้อง ฮ่าฮ่าคิดว่ากูจะหลงกลเหรอนะครับมันเอาใบไม้มานะครับมันแบบอุ้ยดีนะจะเป็นพื้นธรรมดาไม่มีกับดักหรอกไอ้ควายไม่มีใครหลงกลหรอกโง่ อุ้ยอุ้ย อ๋อคือไอ้เชือกพวกนี้นะอ๋อ <laughs> ง่ายๆ มึงคิดว่าจะมีใครหลงกลถามจริงฮะเนี่ยกูไปกลับให้ได้เลย อุ้ย
Two hours later.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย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 อ้ากูตกลงมาแล้วเอาใหม่เอาใหม่แก้ตัวฮึบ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 กูขอเวลาตรงนี้สักสามวัน ฮึบ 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 พักครัว โอ้ยกระจอกวะ กูตกไปตั้งสามรอบเลย มาแล้ว ให้เดินกลับกูจะด่าพ่อมึงโอเคกูไม่ด่าพ่อมึงก็ได้ อะไรวะ อีกา กูไปแล้วไงทำเขียวไงต่อ ต้องไปยกหินอะไรปะ stat เราเพิ่มปะเฮ้ยวิ่งเร็วเราเพิ่มอะ อ๋ออันนี้เราต้อง training ให้ stat มันอันนี้คือการหายใจนะครับกด M เพื่อหายใจผมทำหมดแล้ว อ๋อก็คือเราต้อง ทำไปเรื่อยๆจนกว่า agility จะครบห้านะ กูจะแบบ ไม่เอาอะ รีบพูดให้จบดีกูจะยกหินละ เออกลัวมาทำอะไร stat เพิ่มขึ้น <laughs> หนึ่งไอ้สัตว์กูต้องมายกสิบก้อนแล้วก็ต้องเข้ากินเคฟอีก สี่อันไอ้สัตว์เอ้ยกว่ากูจะได้ปานวาลี นี่อะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะทำอะไรวะ อุ้ย อ๋อนี่เป็นทางออกอ๋อถ้าเกิดยอมแพ้แล้วก็ออกมาใช่ไหมโอเคสัตว์กูยอมแพ้แล้วไปก่อนนี่เหี้ยกูจะต่อยหน้ามึงด้วยสัตว์ยงชุนกู สัตว์เอ่อไม่รู้นะว่าเกมนี้มันสนุกไหมแต่ถ้าเกิดอยากให้เล่นอีกก็บอกนะแต่กูคงไม่เล่นแล้วไอ้สัตว์ถ้าชอบเกมนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยนะแล้วก็กดซับก็ได้ จุ๊บ ไอ้เหี้ย